สวัสดีนะครับ ครู monthachai สอนขับรถยนต์นะครับ ก็ สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับ อยากจะมาบอกเทคนิคนะครับ อยากจะมาบอกเทคนิคในเรื่องของการขับรถเกียร์ธรรมดา แล้วก็ รถติดบนเนินนะครับรถติดบนสะพานนะครับ เราควรปฏิบัติยังไงนะครับไม่ให้รถของเรา ดับบนสะพานหรือว่าไม่ให้รถของเราไหลถอยหลัง เพื่อที่จะไปชนกันข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการปฏิบัติการค้างเนินนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตซูมไปกล้อง กล้องหลังนะ โอเค โทษนะครับ ต้องถ่าย ให้เห็นเท้านิดนึงนะครับ อ่า เกียร์ธรรมดานะครับ ด้านซ้ายสุดนี่คือคลัตช์นะครับ ตรงกลางนี่คือเบรก นะครับ ด้านขวาสุดคือคันเร่งนะครับ อ่า มีสามอย่างด้วยกันนะครับ ใช้สองเท้าไม่เหมือนเกียร์ออโต้นะครับ อ่า ด้านซ้ายสุดคือคลัตช์ตรงกลางคือเบรกนะครับ ด้านขวาสุดคือคันเร่งนะครับ เท้าขวาใช้เหยียบเบรกกับเหยียบคลัตช์อ่าเหยียบเบรกกับเหยียบคันเร่งนะครับ เท้าซ้ายใช้เหยียบคลัตช์อย่างเดียวนะครับ คลัตช์มีหน้าที่กี่อย่างสามอย่างนะครับ ออกตัวเปลี่ยนเกียร์ชะลอความเร็วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันเลย เวลาการค้างเนินนะครับ เราต้องออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งนะครับ ออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งค้างเนินค้างได้สองแบบนะครับสองวิธี วิธีแรกครูจะมาสอนวิธีแรกกันก่อนวันนี้นะครับ เอาแค่วิธีแรกก่อนใช้แบบเท้านะครับ อ่า ใช้แบบเท้านะครับ วิธีที่สองใช้เบรกมือนะครับ อ่า อ่า วิธีแรกก่อนนะครับ เวลาเราค้างเนินสมมติว่ารถติดบนสะพานนะครับ เราเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ เวลาเราจะออกตัวเหยียบคลัตช์แตะเบรกนะครับ สมมติรถติดบนสะพาน แล้วก็เราเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองจะตรงข้ามกันนะครับ ซ้ายสุดและดันขึ้นบนนี่คือเกียร์หนึ่งนะครับ เวลาออกตัวจำเลยอย่าออกตัวเกียร์สองเกียร์สามนะครับ รถเก๋งเนี่ย อ่า ถ้าเราออกตัวเกียร์สองเกียร์สามเกียร์มันสูงไปออกตัวยากนะครับทำให้ออกตัวยากรถจะดับได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งจะง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับ เวลาเราออกตัวออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกเราเหยียบคลัตช์แตะเบรกใช่ไหมครับ เข้าเกียร์หนึ่งแล้วเวลาเราจะออกตัวนะครับ อ่า เวลาเราจะออกตัวเราต้องปล่อยเบรกก่อนได้ไหมครับ ปล่อยเบรกก่อนไม่ได้นะครับ อ่า ถ้าปล่อยเบรกก่อนรถไหลนะครับ รถไหลนะครับ รถถอยหลังไปชนข้างหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นเหยียบเบรกไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยเบรกนะครับ ให้เราปล่อยคลัตช์ขึ้นมาช้าๆ ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ให้รู้สึกว่ารถของเราเริ่มสั่นนะครับ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ขึ้นมาช้าๆ เกร็งส้นเท้านะครับ ยกแค่ปลายเท้านะ ส้นเท้าวางติดกับพื้น อ่า ตอนนี้เครื่องยนต์รถเริ่มสั่นแล้วนะครับ เครื่องยนต์รถเริ่มสั่นแล้ว มือของครูเริ่มสั่นแล้วนะครับ อ่า เริ่มสั่นแล้วแสดงว่ารถต้องการจะเคลื่อนตัวแล้ว ไอ้ที่เคลื่อนตัวไม่ได้เพราะเราเหยียบเบรกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพอรถสั่นแล้วอย่าเพิ่งกลัวว่ารถจะดับนะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวว่ารถจะดับนะ ถ้าเราปล่อยสั่นมากเกินไปอาจจะดับได้ ให้สั่นพอประมาณนะครับ พอรถสั่นแล้วค้างไว้คลัตช์ไม่ต้องปล่อยเพิ่มแล้ว ทีนี้จังหวะที่สองเราปล่อยเบรกครับ ปล่อยเบรกเห็นไหมครับ รถไม่ต้องกลัวว่าจะไหลเห็นไหมครับ รถไม่ไหล ปล่อยเบรกแล้วก็ถ้ารถยังไม่เคลื่อนไปข้างหน้าเติมคันเร่งช่วยนิดนึงนะครับ เติมคันเร่งค่อยๆเติมนะครับ อย่าไปเหยียบแรงเกินไป เหยียบแรงเกินไปเดี๋ยวคนคันข้างๆตกใจได้นะครับ อ่า เร่งแล้วรู้สึกรถยังไม่ค่อยเคลื่อน ค่อยๆเปิดหน้าเท้าปล่อยคลัตช์ขึ้นมาเพิ่มอีกนิดนึง แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ ลองไปฝึกดูกันนะครับ เดี๋ยวเทคนิคที่สองเดี๋ยวครูค่อยมาบอกนะครับ โอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์ถ้า ถูกใจมากก็ให้กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครูก็จะขอลาไปก่อนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ monthachai แฟนเพจแล้วก็สอนขับรถครู monthachai แล้วก็ช่องทางใน TikTok ด้วยนะครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ